ฮะก็กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนึงนะครับกับเกม Hero of Newerth หรือว่าเกม HON ซึ่งจากตะกี้ที่เจ๊งไปทั้งหมด310บาทผมมาเจ๊งต่ออีก310บาทฮะคือรีบเดินออกไปซื้อทันทีหลังจากที่เจ๊งไปแล้วแบบมันค้างคามันหัวร้อนมันติดอะมันไม่ได้ announcer สักทีอะแต่ว่าครั้งนี้ผมจะไม่แลกตั๋วนะผมจะเอาตั๋วไปแลกเปลี่ยนเป็นวอร์ดแทนเพราะว่าเนี่ยเพิ่งเห็นคนโพสใน Facebook ตะกี้นี้ก็เลยเอามาแลกนี่ดีกว่าฮะก็มาลองดูกันครับว่า 1,183 ทองจะได้อะไรมาบ้างจะได้ User Announcer ไม่ใช่ User Ursa Announcer หรือเปล่า <laughs> สมใจหรือเปล่ามาเริ่มกันเลยฮะสำหรับครั้งที่หนึ่งไปลุยกันเลย เฮ้ยอันนี้ห่วยละทำไมลงช้าเงี้ยเสียเวลา ตั๋วเอ้ยไม่ใช่ตั๋วจริงๆด้วยแต่ก็ดีครับผมอยากได้วอร์ดนะแต่ผมก็เพิ่งซื้อไปอีก99วอร์ดนะเป็นวอร์ดเอ็มพาร์นะซึ่งถ้ามาก็ใช้เนี่ยแหละ เฮ้ย เจ้ากล่องเพชรอ่ะ โอ้โหลงอย่างนี้ผมว่าจำได้ว่าเป็นตั๋วแน่นอนฮะถ้าลงแบบริมนี้เลยจะได้เป็นตั๋ว 100% หรือเปล่า ใช่นะ มาฮะหัวร้อนจัดเลยตะกี้คือมันอยู่ไม่ได้อ่ะ มันต้องเอาอีกอ่ะ <laughs> เฮ้ยได้ตั๋วได้อยู่ตั๋วได้อยู่ ได้อยู่ฮะได้อยู่เฮ้ยแต่ถ้าได้นี่จะดีมากเลยเออร์ซ่าแอนเซอร์ โอ้โห เหมือนแววเจ๊งจะมาอีกรอบนะดูจากทรงแล้ว เฮ้ย ทำไมไม่ไปทางนี้ กล่องทองแดงฮะโอ้โหแฟรงกี้เพเบิลไม่อยากได้เลย เฮ้ยตั๋วก็ยังดีตั๋วเอาตั๋วมา ตั๋วดิ เออแจ๋วแจ๋วฮะจับแมวจับแมวไปกันต่อเลยฮะ เฮ้ยขวาดิ เฮ้ยได้อยู่ตั๋วนะตั๋ว เอาตั๋ว60มาไม่เอาอันนี้ ไม่เอากล่องนี้ไม่เอากล่องนี้ถ้าจะเอาอันนี้เอาตั๋วมาให้ไม่ก็อันนี้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหห่วยฮะกล่องห่วยอีกแล้ว ไม่อยากได้ยินผมเฮ้ยอวตารนี้ก็ได้อยู่นะเฮไลเดอร์ผมไม่มีพอดีเลย ไปต่อฮะตั๋วไม่เอาทำ โอเค เอาตั๋วมาฮะเอาตั๋วมา ถ้าไม่ให้กล่องนี้เอาตั๋วไปอย่างเดียวพอ <laughs> เฮ้ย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  โอ้ยเฮ้ย อาหา ยังดีฮะดีก็แย่ละตั๋ว โอ้โหตั๋ว25ด้วยนะ โอ้โห ตั๋วรัวๆฮะ เฮ้ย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 ไอ้โอ้โหนิดเดียว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาผมพูดแล้วอะเอาตั๋วมาลองกลับกันนะเอาตั๋วมามันใช่ตั๋วไหมลองดูนะฮะไม่อยากได้เลยกล่องกากตั๋วโง่ๆไอ้กล่องหวยสาระเอาตั๋วมา เออตั๋วมา เออเอาตั๋วมา มันให้ตั๋วจริงๆฮะ ตอนนี้ผมก็แลกได้นะหมดไป500แล้วก็จัดมาเลยฮะ ชืบโอเคสวยงามฮะได้มาแล้วต่อฮะ ยาวๆอีก500โกครึ่งทางนะ ไม่เอาตั๋วนะทีนี้เฮ้ยต้องเราพูดต้องกลับดีกลับกันดีเอาตั๋วมา เอาตั๋วมาดีดีฮะดีเอาตั๋วมาอีกเอาตั๋วมาให้หมดเลย อยากได้ตั๋วมาก อยากได้ตั๋วยังไงก็ตั๋วไม่อยากได้อย่างอื่นนอกจากตั๋วละ โอ้โหมันให้มาฮะ <laughs> เฮ้ยไม่อยากได้ฮะผมมีร่าง ultimate อยู่แล้วไง มาเอาตั๋วมาอีกเอาตั๋วมาอีก กล่องโอ้ย แสดงว่าผมต้องแอบสับสนในใจครับว่าอยากได้อันนี้มันก็เลยเอาอันนี้มาให้ เมื่อกี้มันเกิดความสับสนอลหม่านขึ้นในใจนิดหน่อยอะเอานี้เอานี้เอาตั๋วมาไม่ก็กล่องโง่ๆนี้มาก็ได้ มันให้จริงฮะ มันให้จริง เห็นใจกันบ้างเฮ้ย310นะเฟ้ย เฮ้ย310นะเว้ย จะมาจบง่ายๆอย่างนี้หรือ เฮ้ย ไม่เอาตั๋วแล้วให้มันเยอะเกินไปแล้ว เจ้าทอง ไม่ใช่เจ้ากล่องเพชร เฮ้ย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 โอ้โหนิดเดียวอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ย แน่ตั๋วเนี่ยเรามีเจ๊งเจ๊งกระหน่ำ summer sale เลยฮะ เฮ้ย นี่บอกก่อนเลยครับถ้าไม่ได้อันนี้มาคือเจ๊ง เจ๊งมากด้วยเจ๊งหนักมากด้วยนะเฮ้ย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  เฮ้ยไอ้นี้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เจ๊งฮะรอบนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะ โอ้โหตั๋วอีกแล้วอ่ะโอ้โห ตั๋ว1,000อ่ะถ้าไม่รวมมันนั้นอ่ะถ้ารวมมันนั้นด้วยผมได้ตั๋ว1,000แล้วอ่ะ อวตารไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยเอ้ย ได้กล่องทองแดงกากๆมา โอ้โหไม่อยากได้เลยพีคิงดักมังกี้ร่างกากๆร่างไก่นะ โอ้โห ตั๋วอีกแล้วเฮ้ย คือรอบตะกี้310เจ๊งไม่พอฮะรอบตะกี้ยังได้ดีกว่านะรอบนี้มาเจ๊งอีก310อีกหนักกว่าเก่า10เท่าได้ โอ้โหไอ้นี่ลงรัวๆฮะรอบนี้ ไนท์ฮาวไม่อยากได้ บอกเลยว่าอยากได้เอลซ่าเนลเซอร์อย่างเดียวตอนนี้ โอ้โหเจ๊งฮะไอ้กล่องนี้ก็ไม่ออกอะนะ เฮ้ย ผมว่ามันแหม่งๆอะนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ทำเป็นเล่นน่ะ ไม่ใช่มั้ง เฮ้ยไม่ใช่ละมั้งลงอันนี้ก็ยังดีเอ้า อีกครั้งหนึ่งอะเฮ้ยคือมันไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยถ้าผมไม่ได้นี่ผมเจ๊ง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 เลยเนี่ย เฮ้ย ต้องกดตัวผมไม่เคย กดที่จุดแล้วกันเผื่อจะได้ตรงกลางพอดี เฮ้ยกดที่ตัวออ่างดีกว่าตรงกลางอ่อยปล่อยเนี่ยตรงกลางพอดีเนี่ยเอาอันนี้มา รูนิดเดียวแต่ว่าเอามาเถอะขอร้องรอบสุดท้ายแล้วฮะ เจ๊งฮะโอ้ยได้อีกรอบหนึ่งแล้วกันถ้าลงตั๋ว อยากลุ้นอยากลุ้น โอ้โหรอบสุดท้ายจริงๆแล้วฮะ โอ้โหโอ้โห รอแป๊บนึงนะผมขอทำใจก่อน310 บาทหายละลายไปกับ ผมเพิ่ง310ทิ้งอ่ะ โอเคฮะจบอย่างรวดเร็วฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปร้องไห้นึงครับบ๊ายบายครับไม่รู้จะบอกลาแล้วร้องไห้บายจ้า